ท่านกำลังติดตามรับฟังคลื่นสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งส่งสัญญาณกระจายเสียงด้วยระบบ FM สเตอริโอมัลติเพล็กซ์ 101.75 จากสถานี บ้านค่ายเสือ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธ ที่ 13 มกราคม 2564 แรม 15 ค่ำเดือน 2 รายการธรรมะตอนเช้าวันนี้เป็นวันพระ ก็มาพบกับท่านผู้ฟัง ในช่วงเช้าตรู่ ก็เกือบ ถึงกลางเดือนแล้ว อีก 2 วันก็ ถึงกลางเดือนของปีใหม่ 2564 วันเวลา ช่างเดินไปรวดเร็วเหลือเกิน <coughs> สำหรับพุทธภาษิตวันนี้เสนอบทว่า พันธนังจปลังจิตตัง ทุรขังทุนิวารยัง อุชุงกโรติเมธาวี อุสุการวะเตชนัง คนมีปัญญา ทำจิต ที่ดิ้นรนกวัดแกว่ง รักษายากห้ามยาก ให้ตรงได้ เหมือนช่างศร ทำลูกศรให้ตรงได้ฉะนั้น คำว่าจิตแปลว่าธรรมชาติที่นึกคิด หรือรู้ธรรมชาติรู้อารมณ์ ตามธรรมดาของจิตย่อมไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอ ย่อมดิ้นรน กวัดแกว่งไปในอารมณ์ต่างๆ ควบคุมรักษาได้ยาก ห้ามได้โดยยาก เป็นธรรมชาติสงบ ระงับได้ยาก ละจากที่นี้ก็ไปจับที่โน่น คือละจากอารมณ์หนึ่ง ก็ไปเกาะอยู่ที่อีกอารมณ์หนึ่งอย่างรวดเร็ว เหมือนเด็กที่กำลังซน เหมือนลิงซึ่งหาความสงบนิ่งมิได้ ดังนั้นท่านจึงสอนให้หมั่นชำระจิตของตนให้สะอาดผ่องใส เพราะจิตที่บุคคลตั้งไว้ผิด ถูกอำนาจฝ่ายต่ำเข้าครอบงำ ย่อมทำความพินาศให้ยิ่งกว่าโจรหรือภัยรีทำแก่กัน ในลัทธินอกพุทธศาสนากล่าวว่า จิตเดิมแท้ขาวสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แต่ทางพุทธศาสนาท่านสอนว่า จิตเดิมแท้มีกิเลส ถ้าเป็นจิตที่บริสุทธิ์ขาวสะอาดผุดผ่อง อันเป็นจิตที่ดับกิเลสสิ้นเชิงแล้วก็ไม่มีการเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป ก็เพราะจิตยังมีกิเลสนี่เอง ท่านจึงสอนให้พยายามหมั่นฝึกฝนจิตให้ขาวรอบ อย่างน้อยการฝึกจิตเบื้องต้น ก็ทำให้ได้รับความสงบสุข ด้วยเหตุนั้น ผู้ฉลาดจึงต้องทำจิตของตนให้ซื่อตรง ด้วยการทำจิตให้อยู่ในอำนาจ ไม่ให้ฟุ้งซ่านไปในอารมณ์ต่างๆ โดยการสำรวมระหว่างตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทำจิตให้เป็นธรรมชาติ ควรแก่การงาน ขึ้นสู่วิปัสสนากรรมฐาน อันเป็นอุบายเรื่องปัญญา พิจารณารูปนามเป็นอารมณ์ จนเกิดปัญญาเห็นสภาวธรรมตามความเป็นจริง เหมือนช่างศร ดัดลูกศรให้ตรงเหมาะแก่การใช้งาน นี่คือเรื่องของจิตเป็นสิ่งที่ต้องฝึก วันพระที่แล้วนั้นพูดถึงเรื่องของปัญญา ท่านผู้ฟังก็น่าจะยังจำได้ จำได้ไหมท่าน <laughs> คนที่ฟัง วันนี้ก็พูดถึงเรื่องที่เกี่ยวข้อง กับปัญญาหรือเรื่องของจิตเหมือนเดิม นะ คำว่าปัญญาหรือเรื่องของจิตนี่ มันต้องมาจาก วิธีการที่การสั่งสมความรู้ ภาษาบาลีพระพุทธเจ้าเรียกว่า พาหุสัจจัญจะสิปัญจะ เอตัมมังกลมุตตมัง คือการ ศึกษามากในศิลปะวิทยา การฟังมากการเรียนรู้มากนี่เป็นมงคลกับชีวิต พาหุสัจจัญจะ คือ ฟังเหตุ ที่เป็นความเจริญ การฟังมากนี่คือการ ศึกษามากนั่นเอง ศึกษามากเพราะว่า ทุกวันนี้นี่ คนในโลกนั้นมีจำนวนมาก คนในโลกมีจำนวนมากคนที่มีปัญญา ก็มีไม่มากนะ ไม่ถึงปัญญาในทางดับทุกข์ แต่ปัญญาในทางธรรมะหากินนั้นมีมาก โบราณว่า รอกคนดีว่ารอกหญ้า หมายถึงวัชพืช วัชพืชมันไม่มีประโยชน์แต่คนที่มากๆนี่สามารถ แบ่ง ลำดับความสามารถไปอย่างเช่นว่าคนที่ใช้ปัญญาทางสมองก็ งานที่ยาก ใช้ความคิด คนที่ไม่ต้องใช้ความคิดก็ใช้กำลังอันนี้ที่บอกว่ารอกคนคือคนที่จำนวนมากจะเป็นจับกังเป็นกรรมกรอะไรก็แล้วแต่ใช้แรงงานก็อย่างดี เหมือนที่สมุทรสาครนี่ บางครั้งแรงงานคนไทยนี่ท่านปลัดวิเชียรบอกว่าเอ๊ะที่เขาต้องจ้างแรงงานต่างด้าวหรือคน จากประเทศเพื่อนบ้านมาทำงานในประเทศไทยนี่ จนเกิดโรคระบาด มากมายในตอนนี้ เพราะคนไทยนี่ ไม่ชอบทำงาน ที่ว่าให้การแรงโทก หรือว่างที่ใช้กำลังหนัก คนไทยจะเลือกงานไปนั่นเอง ท่านมองไปนั้นนะไม่ใช่ว่า <laughs> ดูถูก มนุษย์คนไทยด้วยกันแต่พูดถึงว่าธรรมชาติของเราก็เป็นไปนั้นจริงๆท่านผู้ฟังนะ คำที่โบราณว่ารก คนดีว่ารกหญ้ากันเนี่ยหมายถึงว่า อย่างน้อยก็คน ที่เรามองว่า เขาไม่มีสติปัญญาหรือว่าไม่ได้เฉลียวฉลาดมากมายแต่เขาก็ยังดี ที่ใช้แรงงานได้ ส่วนพระพุทธเจ้าตรัสว่าหรือท่านผู้ฟัง พระพุทธเจ้าตรัสว่า อย่า ทำตนเป็นคนรกโลก <laughs> คือเกิดมาในอย่าคืออย่าเชื่อจัดเกิดได้ง่ายๆก็มันรกโลก คือ ก็มันรกโลกคือเหมือนคนตัวไปนั่นแหละสามัญชนคนตัวไปที่ว่าเกิดมาก็แสวงหาทรัพย์สินเงินทอง อยู่กับกินกามเกียรติ ซึ่งเหล่านี้นะแสวงหาแต่วัตถุภายนอกนั่นในรกโลกก็คือไม่ได้ฝึกจิตฝึกใจหาความเจริญภายในใจเลย นี่คือถ้าเป็นนั้นคือรกโลกที่รกโลกนักกว่านั้นคือคนที่ ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขหรือสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น นี่เรียกว่าเป็นคนรกโลก นี่คือสิ่งที่มนุษย์เราต้องพบเจอ ฉะนั้นการศึกษาธรรมฟังธรรมแล้วก็ปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามทำนองของธรรมนี่ จำเป็นมาก ในสมัยโบราณคนโบราณนี่ คงไม่ต้องโบราณแล้วท่านผู้ฟังนะเอารุ่นก้องโยมเหมือนกันอาตมาว่าท่านผู้ฟังที่ฟังรายการ107นี่ส่วนใหญ่ก็เป็น วัยกลางคน ตั้งแต่ นั้นหนุ่มๆก็20ก็พอมีบ้างนะ30 40 50 60ที่น่าจะอยู่70 80ก็มีนะคุณยาคุณตาคุณยาย ก็มีฟังอยู่หลายคน คนจะไม่ยุคก้อง ปู่ย่าตายายเรานี่ ก็เน้นหนักหน้านะให้ลูกได้เรียนให้ลูกได้เรียนหนังสือ บางครั้ง ขี้คลานใช่ไหม ไปขึ้นอยู่ปลาย ก้ามมั่งไปอยู่ <laughs> ไปโดดเรียนนะสมัยก่อนเด็กสมัยก่อนโดดเรียนอะไรกันนะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับ บางทีก็ไปไม่ถึงโรงเรียนมาเนี่ยไปอยู่ปลายไม้มั่งไปโดดน้ำคลองมั่งอันคุณถึงก็ถ้าพ่อแม่รู้ก็ มาเคียนมาตี แล้วก็สอนลูกว่าให้เรียนหนังสือ คนจะเจริญไหนต้องเรียนหนังสือ แม่ยกตัวอย่างว่าชัด ชัดที่เขายกตัวอย่างมาว่านกไม่มีขนคนไม่มีความรู้อยู่ลำบาก ไก่ก็เหมือนกันใช่ไหม ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง เพราะไก่มันเกิดมามีธรรมชาติสวยงามของมันอยู่แล้วแต่คนนี่ไม่เหมือนไก่ ถ้าไม่ตกไม่แต่ง ตกแต่งภายนอกคือสวยแก่ร่างกายแต่ว่าตกแต่งจิตใจภายในก็ต้องศึกษาหาความรู้ นะก็ว่าแบบนั้นเห็นไหมไก่นี่ ไก่ยังมีประโยชน์ ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครว่าจะเจ้าไก่จ๋าปลุกแล้วมีประโยชน์ <laughs> เพราะฉะนั้นคนต้องมีประโยชน์มาว่าไก่ก็สอนกันไปนั้น ให้สนใจศึกษาแล้วเรียน เลยก็นอกจากเป็นประโยชน์ตนแล้วยังเป็นประโยชน์กับพวกพ้องกัน สมมติว่ามีความรู้ใช่ไหม ประสบความสำเร็จ ทางโลกก็ได้ เป็นระดับข้าราชการชั้นสูง หรือว่าคนที่ว่าทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองอ๋อคนนั้นพี่น้องเราแล้วคนนั้นนำคุณเดียวกับเราแล้วไอ้นะพวกพ้องพี่น้องก็มีความ ภาคภูมิใจ และการศึกษานี้สามารถทำคนที่หยาบ ก้าวร้าว หรือว่านิสัยไม่ดีกลายเป็นสุภาพชนได้เพราะการศึกษา ทำความเจริญให้กับประเทศชาติบ้านเมืองได้ เพราะมนุษย์เรานี่ไม่ใช่อยู่แค่ ดามควันหรือว่า ประเทศไทยตรงนี้ คนนี่มีอยู่ตัว ตัวทวีปเลยตั้งเสทวีปนี่ตัวภูมิภาคของโลกนี่มีคนทั้งจังหวัดเลย เพราะฉะนั้นเราจะ ติดต่อสื่อสารกับ คนจัดที่บ้านอื่นก็ต้องมีความรู้ มีความรู้แล้วก็ต้องทำความรู้นั้นในถูกต้อง ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้คือหลักธรรม ครูบาอาจารย์ท่านก็สอนอย่างดีโดยเฉพาะบอกวิชาความรู้ให้ลูกศิษย์โดยไม่ปิดบังอำพราง แล้วก็สอนสำคัญคือให้ลูกศิษย์มีการวธรรม มีความเคารพในการศึกษา แล้วก็มีความเพียรพยายาม ได้นาถกรธรรมภาษาปลาวา คือทำที่ทำที่พึงให้กับตนเอง ทำที่พึงให้กับ บ้านเมือง นี่การปกครองอะไรก็ตาม ประชาธิปไตยก็ต้องมาจากการศึกษา เพราะถ้าไม่มีการศึกษาประชาธิปไตยก็สมบูรณ์ไม่ได้เพราะประชาชนนี้ไม่รู้ว่า เลือกตั้งไปทำไร เลือกตั้งไปทำไม เนี่ย อาตมาเคยตั้งคำถามเหมือนกัน กับ คนที่รู้จัก ว่านี่การเลือกตั้งนี่ ถ้าเราใช้ระบบแบบเรียลไทม์ก็คือเดี๋ยวนี้มันทันสมัยใช่ไหมท่านกวาง ก็เรียกว่ายุคโซเชียลมีเดียนี่ เอาจอไปตั้งที่ส่วนกลางเลย เนาะเรื่องคอมพิวเตอร์จอยักษ์เลยแล้วก็ ตัวทุกจังหวัด70ว่าจังหวัดของประเทศไทยเรานี่ เวลามีการเลือกตั้งไม่ว่าจะเลือกตั้งระดับท้องถิ่นหรือเลือกตั้งระดับชาติ การเมืองระดับชาตินี่ เคยก้าวกูห้านี่ไม่ต้องมีกลองกันนะไม่ต้องมี ตู้ ที่เขาเรียกว่าก้าวกูห้ากาเบอร์อะไรครับไอ้นั้นมันไม่เห็นใช่ไหมว่าใครกาเบอร์อะไร แต่ว่าเราเปิดเผยเลย นะมีปุ่มช่องปุ่มสามปุ่มก็แล้วแต่ ปุ่มหนึ่งคือกดเบอร์ที่เราเลือกอย่างเช่นว่าเลือกนายกหรือเลือกสสคนไหนก็กดปุ่มนั้น ปุ่มที่สองก็คือว่ากด งด จ่ายสิทธิ์ นะ เนี่ยสองปุ่มอันนี้ก็ได้ ปุ่มที่สามก็เลือกพรรคหรืออะไรก็ว่าไปสมมติไปนะ ทีนี้เปิดเลยเปิดเผยเลย ตัวประเทศพอกดปุ๊บกระเด็นไปร่วมส่วนกลางเลยกดปุ๊บไปร่วมกระเด็นร่วมกลางเลยเหมือนที่ตามเรียนเขาทำ แล้วเอ็นเลยว่าใครกดเด็กไร <laughs> เคยทำเหมือนกันเต้ตอนรู้กว้างเชื่อไหม คำตอบที่ได้ตอนมาไปตามหลายๆคนนี่แนวโน้มไปในทางไกลๆกัน ก็บอกเลยท่านกวาง ก็บอกว่าถ้าทำเหมือนนั่นนี่ คนก็ตายอย่างเรียบหมดเลย ปลาก็บ่ได้จวดรบกันเลย อ๋อในใจได้จวดเดี๋ยวตายเลย ก็บอกอ๋อ ก็ยิงวัวกระเด็นมั้งยิง <laughs> พี่น้องเองมั้งเลย เพราะว่าคนมันรบกัน คนมันรบว่าใช้ไม่เลือก เราเลยมันไม่เลือกจานได้มันหรือว่าเอาเบียร์ไปแล้วใช้ไม่ใช่ใช้ไม่เลือก นี่แสดงให้เห็นอะไรแต่ว่า แสดงให้เห็นว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์นี้ ก็แสดงว่าไม่ยอมรับความจริงว่าสิ่งที่เราทำนั้นไม่ถูกต้องแต่ในขณะเดียวกันนี้เราก็อยากได้ ความดีหรือว่าความยุติธรรม แต่ว่าจุดตั้งต้นของการไปหาประชาธิปไตยหรือความ ยุติธรรมนั้นมันไม่ถูกต้องเสียแล้ว นะก็คิดว่า ไม่แน่นะต่อไปแต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ได้ยินตรงนี้หรือว่าความจริงท่านน่าจะรู้แล้วแหละหรือว่ามีคนคิดอยู่แล้วแต่ยังไม่ลงตัวที่ ว่าทำเพื่อให้การเมืองโปร่งใส นะการเมืองโปร่งใสการ เลือกตั้งในระบบประชาธิปไตยนี่เป็นไปด้วยความ ถูกต้องและก็ไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันต่างๆที่ตามมา แก้ได้แต่อยู่ที่ว่าหลายคนจะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเอาเป็นทิศทางเดียวกันไหม การที่ว่าเอาตนเป็นใหญ่นี่ก็ไม่ดีใช่ไหม อย่างระบบเผด็จการนี่ เผด็จการอย่างเช่นว่าฮิตเลอร์ ไม่พอใจ ลัทธิชาตินี่ก็ จังคายิวจังคาอะไรก็ว่าไป เป็นล้านคนแสนคนก็ ไม่จะตกสถาน อันระบบเผด็จการ หรือระบบ โลกาธิปไตยเดี๋ยวเสียงของคนส่วนใหญ่ ถ้าคนไม่ดีก็เดี๋ยวเร่งจะเมื่อว่าพวกมากหลากไปมันก็ไม่ตกตองหล่ะนะถ้าคนไม่ดีมากใช่ไหมเอาสมมติว่าในห้องครูก้าวไปถึง เอ้าครูให้เลือกระหว่างวันนี้จะเรียนหนังสือหรือว่าจะเล่นเกม <laughs> ญาติโยมรู้คำตอบใช่ไหม นักเรียนกับส่วนใหญ่เกินครึ่งก็งงก็บอกว่าเล่น นะ แต่ เนี่ย มันชัดเจนเลยว่าถ้าพวกมากหลักไปในทางไม่ดีมันก็ เกิดผลเสียตามมาภายหลัง ตีตกตองคือควรทำหรือตันก่อน ตีตกตองควรใจธรรมาธิปไตย เอาธรรมเป็นใหญ่ เอาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่เป็นหลักเกณฑ์หลักการเลย นะเนี่ย กฎหมายฉะนั้นกฎหมายหรือหลักสูตรการศึกษานี่ ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะนำเรื่องของศีลธรรมกลับมาให้นักเรียนในเรียนนี่ วิชาศีลธรรมนี่อย่าออกไป ให้กลับเข้ามาแล้วก็ควรจะเป็นวิชาหลักด้วย อาตมาอยากจะก้อตรงนี้เลย นะไม่ใช่ว่าเอาไปเป็นวิชาเสริมมั่งวิชา ก็ไปแลกยาบๆแต่ก็ว่า เป็นเมียน้อยเป็นลูกเลี้ยง <laughs> อย่าทำแบบนั้นกับเรื่องที่สำคัญที่สุดของมนุษย์นะ แต่ว่าแรงแกมันกับ แรงอยู่กลางหน้าวันนี้ <laughs> แรงอยู่วันนี้ใครไม่ค่อยได้ยินเนี่ยนะคนที่มีอำนาจหรือว่าคนที่มีบารมีเขารู้แต่เขาทำไม่ได้เนี่ยเมื่อเตียนมาบอกตอนๆว่า เรา ปากว่าตาขยิบกันส่วนใหญ่นะคนไทยที่เปลี่ยนแปลง ระบบตรงนี้ให้มีความเจริญในทางศีลธรรมให้ยิ่งขึ้นไปไม่ได้เพราะตรงเนี้ย นะ แต่ถ้าทำได้ดีมาก นะให้ความสำคัญเลย วิชาศีลธรรมนะ แล้วก็ไม่รังเกียจเป็นศาสนาไหนนะ อาจจะเป็นลัทธิศาสนาอื่นก็ได้แต่ต้องเป็นเรื่องของคุณธรรมนะ ให้มันสอดคล้องไปทางเดียวกัน อย่างเช่นว่าหลักของจริยธรรม มนุษยธรรม วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามนี่ อันนี้ให้เป็นวิชาหลักวิชาแกนเลย ตารางเรียนก็เหมือนกัน เดี๋ยวนี้โรงเรียนนี่ก็จะเอาวิชาที่สำคัญหลักๆในการไปประกอบอาชีพขึ้นก่อนอย่างเช่นว่า คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษภาษาไทยวิทยาศาสตร์พวกนี้ก็จะไว้ ชั่วโมงต้นๆเคยตามเหมือนกันว่าใจครูต้องเอาวิชาปนี้ไว้ตอนๆก็บอกว่าหัวเจ้าสมองเด็กกำลังแจ่มใสเหมาะแก่การเรียนวิชายากๆ <laughs> วิชาพละวิชาของ ศีลธรรมวิชาเกษตรนี่ไว้ช่วงบ่าย เนี่ยแต่ถ้าเราลองปรับเปลี่ยนเลยนะ <laughs> จบห้องแรกเอาเลย อาตมาเคยไปอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอไชยานี่ มีโรงเรียนหนึ่งนะได้รับรางวัลมากมายเลย เพราะว่าผอ.นี่ตอนเช้ามาข้าวเตี้ยวรวมกับนักเรียนแล้วก็พานักเรียนสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวัน นั่งรวมกับสมาธิรวมนักเรียนทุกวัน อยู่ให้เห็นเย็นสัมผัสปฏิบัติให้ดู แล้วเด็กก็นิสัยดีมากนี่กล้ายืนยันเลยเพราะไปสัมผัสมาแล้วไปโยมาแล้วไปสอนมาแล้ว ซึ่งยังแปลกใจเลยว่าอ๋อมันมีกันนะเด็กที่ว่าเรียบร้อยขนาดนี้ <laughs> เรียบร้อยขนาดที่ว่าเหมือนโลกเทพโลกพรหมโลกเทวดามาเกิดเลย นะในพ่อแม่ก็สอนปรือวะ พอศึกษาตามความเข้าใจแล้วไม่ใช่เป็นปฏิบัติสอนนะส่วนใหญ่เป็นปกติโรงเรียนสอน นะฉะนั้นนี่ก็ฝากเรื่องนี้เป็นเรื่องนึงเหมือนกันถ้าเคยได้ยินนะผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจทางบ้านเมือง ว่าทำเพื่อวิชาศีลธรรมหรือว่าวิชาพระพุทธศาสนา ที่สอนคนให้เป็นคนดีรักเบื้องต้นของมนุษย์นี่และสำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เกิดจนตาย นะ เกี่ยวกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นี่ไม่ผิดเลย ไม่มีใครค้านได้ นะธรรมะที่ผมเพียงแต่ว่าเราให้ความสำคัญ กับตรงนี้ นะเมื่อให้ความสำคัญได้ เราเชื่อว่า เราต่างไล่เนี่ยจะอยู่กันรวมเย็นเป็นสุขแมนไม่มีใครเบียดเบียนใครกันแล้วชาติจะพัฒนาส่วนเรื่องของวัตถุเรื่องของเศรษฐกิจก็ เป็นเรื่องภายหลังแหละไอ้เป็นเรื่องที่สองนะ ถ้าทำได้นะ ไม่รู้เป็นความเปิดควันไหมแต่มาเร่งไปนี่อ่ะกลับเข้ามา ถึงเนื้อธรรมะตอนนะ ธรรมะที่พูดวันนี้ก็คือที่บอกว่าการศึกษาเพราะการศึกษามันนำมานะ มันนำมาเรื่องของ ทรัพย์อะไร ทรัพย์มาได้เพราะการศึกษายศ มาได้เพราะการศึกษา แล้วก็มิตรไมตรีชื่อเสียง มาจากการศึกษา เปรียบเสมือนเรามี สมบัติอยู่ เรามีสมบัติแต่ถ้าว่าไม่มีวิธีการหรือว่าไม่มีปัญญาในการรักษา ก็ปน ที่เขาบอกว่ามีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนนะ มีวิชาอย่างเดียวนะแต่ว่าถ้าว่าคนที่ว่ามีแต่ทรัพย์แต่ไม่มีปัญญาก็ไม่สามารถรักษาทรัพย์เอาไว้ได้ ส่วนคนที่มีปัญญาแต่ไม่มีทรัพย์สามารถหาทรัพย์มาได้ภายหลัง นี่เรามีทรัพย์ก็มีวิธีรักษาทรัพย์ก็คือเปรียบเสมือนกุญแจ ป้องกันไว้ ยุคปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าล็อกดาวน์ใช่ไหม บางจังหวัดนี้ล็อกดาวน์ไปแล้ว คลาดหรือว่ากลัวโรคโควิด ก็ ให้ประชาชนในจังหวัดล็อกดาวน์ตัวเองหรือว่ากักตัวตัวเอง เพื่อความปลอดภัยของ <coughs> ทุกคน ส่วนทางธรรมความรู้ที่บอกว่า ก็ต้องป้องกันไม่ให้ดี ไม่ให้อบายมุขเข้ามาโดยกุญแจคือธรรมะ เวลาธรรมชาติเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นตอนเนี้ย คนตกมั่งแดดออกมั่งแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเป็น ทุกวันนี้ บางทีเราก็ กินเนบมั่งกินอดมั่งยิ้วจัดอดจัดนี่เป็นไรของความป่วยต่างเพศเลย เมื่อมีความป่วยถ้าไม่มีความรู้ ในการรักษาโรค มันก็ ลำบากแล้ว หรือว่าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาแต่ไม่มีปัญญาในการหาเบี้ยหาตังนี่ ไม่มีปัญญาหาเงินนี่ มันก็ลำบากแล้ว ตกอยู่ฐานะคนจนแล้วเป็นภาระของสังคมแล้ว <laughs> ฉะนั้นการมีปัญญาดีมากสำคัญมากในทุกๆเรื่องเลย นะเหมือนเราใช้ วัตถุอะไรก็ตาม จะเป็น มีดเป็นปลาเป็นเหล็กก็ต้องใช้ปัญญาในการทำ นะอย่างที่เหล็กกันต้องใช้ปัญญาเหมือนกัน เนี่ยถึงเหล็กก็ต้องทำเพื่อมันคม เนี่ยเมื่อคมแล้วทำเพื่อมันรักษาความคมได้ก็ต้องรับ <laughs> นี่รวมความว่าปัญญาทางเพศเลยท่านว่า พระพุทธเจ้าสอนได้สอนตามหลักเหตุผลที่เป็นจริง เมื่อมนุษย์เราต้องการความสุขความเจริญในการอยู่ร่วมกันนี่ ต้องทำความเข้าใจตั้งตัวเองและผู้อื่น เข้าใจตัวเองด้วยเข้าใจผู้อื่นด้วยในการศึกษา และการศึกษาที่ดีที่สุดก็คือการศึกษาทำคำสอนของพระศาสดาหรือของพระพุทธเจ้า พระองค์นี้ไม่ได้ปิดบังเปิดเผยอย่างกว้างๆเลย แล้วก็บัญญัติไว้ในรูปของ ในพระไตรปิฎกมั่งในที่พระคุณเจ้าประสงค์ตันศึกษาและเรียนได้นำมาเทศนาสั่งสอนมั่ง พระพุทธเจ้าจึง เป็นนักศึกษาที่ใหญ่ของโลกแล้วก็เป็นนักสอน ที่ดีที่สุดของโลก นะ ไม่ใช่สอนให้เราไปข้อ แต่ส่วนใหญ่พระองค์สอนให้เราทำเอง ปฏิบัติเอง ได้รับผลเอง คือเชื่อของหลักกรรม ไม่เน้นเรื่องของหลักศรัทธานะ ศรัทธานั้นก็ดีเหมือนกันเนี่ยแต่ต้องศรัทธาที่ถูกต้อง อย่างเช่นว่าศรัทธาในพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นี่คือศรัทธาที่ถูกต้องแต่ถ้าเราไปศรัทธาว่าสิ่งนู้นสิ่งนี้ศักดิ์สิทธิ์จะให้พ้นโดนบันดาลเราประสบความสำเร็จตามที่เราร้องขอ อันนั้นไม่ใช่แล้ว เอาไว้ได้แต่ทุกคน วัตถุมงคลเรื่องต่างๆที่เรามีนี่ เอามาเช้ามาบูชาไว้เป็นกำลังใจได้ เป็นเรียกว่าพุทธานุสติไว้ระลึกถึงพระพุทธเจ้านั้นได้ไม่ผิดไร <laughs> หรือว่าไว้เป็นรูปเคารพที่บ้านไหว้พระหัวเจ้าวันเย็น นี่ได้เหมือนกัน แต่ทุกทองแต่ไม่ใช่ว่าข้อนะ ทำเพื่อให้กำลังใจในเราอยู่ใน การลองคลองธรรม เนี่ยเป็นหลักปฏิบัติได้ ไม่ผิดไร สำคัญคือต้องดำเนินตามหลักไตรสิกขา คือศีล สมาธิปัญญา นี่เรียกว่าหลักไตรสิกขา แต่มันจะมีหญิงว่านั้นที่เขาเรียกว่าอาทิ ก็ยิงขึ้นไป อธิศีลอธิจิตอธิปัญญา เนี่ยการศึกษาจึงเป็นไปตามลำดับ แม้ว่าพระพุทธเจ้านี่ล่วงลับไปแล้วตั้ง 2,500 กว่าปีแล้ว แต่พระธรรมคำสั่งสอนนี่ไม่เกี่ยวกับกาลสมัยนะ เป็น เรื่องที่รวมสมัยอยู่เสมอ ทันสมัยอยู่เสมอ ปฏิบัติที่ไหนได้ที่นั้น ทำดีได้ดี คือดีทันที ทำไม่ดีก็ไม่ดีทันที นี่เรียกว่า อากาลิโก ไม่ขึ้นอยู่กับกาล แล้วก็มีกำลังมากนะ เราท่านทั้งหลายคงจะเห็นนะการก่อสร้างได้นี้ตอนนี้ โรงพยาบาลควนขนุนกำลังก่อสร้างอยู่ วันก่อนไปเห็นนี่ ก็ใช้ ปันจันยกเสาเข็ม ยก โครมใช่ไหมหรือว่ารถแบ็คโฮรถดุนรถอะไร ใช้กำลังนี่แป๊บเดียวทำงานได้มาก เนี่ยแต่ว่า รถนั้นทำได้เพราะอะไรแต่ว่าเพราะคนควบคุม เห็นไหม <laughs> อ่านใหญ่อ่านสำเร็จได้ก็ต้องมีคนมีปัญญาในการประกอบในการทำ ทุกอย่างจึง เป็นวิชาทั้งหมดเลย นะวิชา แม้กระทั่งว่าเรื่องแก่ตัวเราที่สุดก็เครื่องนุ่งห่ม เครื่องนุ่งตัดผู้ฟังลงเลยนะตอนนี้ ตันนุ่งผ้าแบบไหนโยมผู้หญิงอาจจะนุ่งผ้าถุงใช่ไหมโยมผู้ชายนุ่งผ้ากามาหรือใครนุ่งกางเกงขายาวกางเกงขาสั้นครับแล้ว แต่ว่าการนุ่งผ้าของเรานี่ มันก็มีสองตัวนะ บางทีก็ บางคนนุ่งแต่ตอนล่างคือตอนเสื้ออยู่บ้าน <laughs> ไม่มีใครนุ่งแต่ตอนบนนะ แต่ถ้าท่านไม่นุ่งตอนล่างนุ่งตอนบนมันก็แปลกล่ะผิดปกติล่ะ เนี่ย เหมือนกันต้องสมบูรณ์เลยมนุษย์ไม่ใช่ว่าแต่งตัวครึ่งตอนมันนะโยได้บายบายโยบ้านได้แต่ว่าถ้าบอกสังคมออกกันหมดนี่ต้องแต่งตัวให้ถูกต้อง อย่างเช่นว่าถ้าเราเป็นเจ้าหน้าที่หรือทำงานรับราชการ หรือทำงานบริษัทห้างร้านที่มีชุดยูนิฟอร์มเขาก็ต้องแต่งให้ครบ นะนี่ถึงจะเป็น เรียกว่า <laughs> เป็นอะไรเป็นหน้าที่ที่เราทำ หรือว่าในทางธรรมเปรียบเหมือนกับเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ นะเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ก็ต้องมีครบต่างเรื่องของต่างโลกเรื่องของต่างธรรม นะ จะถูกจะผิดนี่เราต่างไล่คิดได้เองนะ เราต่างไล่คิดเองเพราะเราเป็นมนุษย์มีปัญญา เหมือนที่อาตมาได้ กล่าวไว้ตอนต้นแล้วว่า พอเรามีปัญญานี่เราก็เหมือนมีแสงสว่าง ในการดำเนินชีวิตในการนำทาง ไม่ใช่ว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด แต่ความรู้นั้นจะเอาตัวรอดได้ต้องเป็นความรู้ที่ถูกต้องบอกแล้ว แล้วก็ใช้ให้เหมาะกับกาลเวลา โรเหตุโรผลโรตนโรประมาณ โรการโรชุมชนโรบุคคล ต้องรู้ ว่าใช้อะไรมันปลื้อ เพราะธรรมะมันมีมากนี่ เล่งโย่เลยตรงนี้ ความที่ธรรมะมีมาก แล้วก็ต้องจ่ายให้ถูกต้อง เมื่อตอนนี้ก็มี โครงการคนละครึ่งใช่ไหม โครงการคนละครึ่งก็ต้องจ่ายถูกต้อง <coughs> ก้าวไปในร้านที่ ก็รวม บัตรสวัสดิการของรัฐอะไรก็แล้วแต่นะ เราก็ต้องเลือกให้ถูกว่า ครึ่งนี่จ่ายได้แค่ไหนแล้วก็ควรเอาอะไรดี นี่ยกตัวอย่าง หรือ การมีปัญญา ในการปกป้องทรัพย์สินของตนเองเตียนมาแรงตอนว่ามีคนแจ้ไปเนี่ย นี่เด็กวันก่อนโจรมาลักตู้บริจาคที่วัดบ้านสวน ขอบคุณนายตำรวจคนขนุนจับโจรได้แล้วก็พามา ทำแผนที่วัด วันนั้นก็ทำบุญบดี ถ้าจำไม่ผิดนี่ตระกูล ทองทรงแต่ว่า ตระกูลทองทรงมาทำบุญที่วัด แล้วก็มาตอนเพล ป้าโจรมาทำแผนตอนเพล แต่อย่าบอกเลยนะท่านผู้ฟังนะว่าลูกหลานใครนะเพราะญาติพี่น้องไม่เกี่ยวเดี๋ยวก็เสื่อมเสียละ แต่ว่าถ้าแรงตรงนี้คนที่รู้จักอาตมานี่ก็รู้แหละ ว่าลูกหลานใครบ้านอยู่ประไหน แต่พระนี่ไม่ได้ถือตัวโกรธให้กับโจรนะ เพราะเบี้ยที่ได้ไปก็ไม่มากถึงว่า หลักร้อยนี่ ไม่ถึงพันเบี้ยในตู้บริจาคเพราะส่วนใหญ่จะเป็นโลกเบี้ยโลกตัง พอลักไปแล้วนายจับมา <coughs> วันที่จะทำแผนตอนเป็นนั้นปลากำลังจันข้าวอยู่พอดี ตำรวจจึงเป็นพี่ชายของอาตมาในโตมาวันนี้ป้ามาแล้วอีทำแผนในปลาอยู่ไหน อาตมาบอกนี่จันข้าวในโยมพี่จันข้าวอยู่ในครัวโยมพี่ ซึ่งตาลงพรมบอกว่าอ๋อ ก็บอกนายมากินข้าวก่อนนะ อาตมาถามอ๋อเหรอผู้ต้องหาครับ อ๋อ ก็ป้ามากินกันเลย <laughs> สรุปคือต่างนายต่างผู้ต้องหา เราอยากเอาผู้ร้ายนะแต่ว่าก็ต้องสอบสวนทำเป็นเรียบร้อยก่อนจึงจะเรียกผู้ร้ายได้ ป้าผู้ต้องหากับ ตำรวจกับผู้ต้องหานั่งกินข้าวตัวเดียวกันนี่คือว่าเมตตาของพระ นะ เมตตานี่เห็นไหม เราต้องมีปัญญากัน มีปัญญาเพื่อตามตัวร่วงว่า เรา ให้กินข้าวเลย ตึงปลายคงบอกอ๋อ ดีเลย พอกินข้าวอิ่มนี่ต้องมาวิ่งนี่ก็วิ่งไม่ก็ร้อนแล้ว <laughs> แต่คงไม่วิ่งนี่แต่คงโปรตำรวจมากันไล่นาย ทุกอย่าง ตรงใจปัญญา แต่ตัวที่บอกว่าใจทุกคนก็เหมือนกัน ยกตัวอย่างอีกคนอีจบอีมัดเวลาหนึ่งอีกคนนี่เจอบันเจิดนี่บันเจิดนี่มาอาตมาบ่อยๆมาช่วยงานที่วัดกวาดใบไม้มั่งช่วยงานในครัวมั่ง วันหนึ่งนี่ ตะล่วงแกรับ สังฆทานไว้ที่เจดีย์นะ ปิ่นโตหรือว่าชันตั้งไว้ที่เจดีย์แล้วแกมาในครัว ระหว่างที่ฉันก้าวนึกขึ้นได้อ๋อ ตึงไม่ตีใจเคยเห็นนายเจิดนี่เดินยืน กระจายนายเจิด บอกเจิด ไม่ไปเอาจันได้เจดีย์ที่ เจิดนี่ก็วัวเลย <laughs> คือแกเรียกว่าอะไรอย่าง อาตมาเปรียบเทียบไม่ตกดี คือแกไม่เหมือนคนตัวไปเอาปนี้ว่า <laughs> นายเจิดนี่แต่นิสัยดีนะนิสัยเรียบร้อยใจง่ายแต่สติปัญญาแกอาจจะไม่เหมือนคนปกติทั่วไปแหละ ส่วนความเป็นคนดีของแกมีอยู่ มันก็จ่ายไปเอาจันได้ได้มันทันงงรู้ไหม แทนที่ว่าได้จันมาปรากฏว่า ได้ไม้กวาดมา ฉะนั้นการเลือกใช้คนเนี่ยต้องเหมาะกับคนเรียกว่า ดูตัวเองออกบอกตัวเองได้ใช้ตัวเองเป็นเห็นตัวเองชัดดูผู้อื่นออกบอกผู้อื่นได้ใช้ผู้อื่นเป็นเห็นผู้อื่นชัดนี่คือหลักการของการมีปัญญาในทางธรรม ทำให้เรา ทำอะไรก็ไม่ผิดพลาดหรือผิดพลาดกันหน่อย ฉะนั้นวันนี้นี่เวลาหมดแล้วก็อนุโมทนา กับการติดตามรับฟังของท่านผู้ฟังทั้งหลาย พบกันใหม่ในวันพระหน้าวันพระนี้ก็ให้ท่านมีสุขภาพกายที่แข็งแรง โดยเฉพาะห่างไกลจากโรคภัย โควิด -19 มีสุขภาพจิตที่ดี คือหวังสิ่งไหนโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงประเสริฐทุกคนทุกฐานเจริญพร